สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาทำงานภาษาไทยกันที่วัดภาษีเอกมัยนะครับ แต่กล้องหันด้วยดิครับแต่กล้องหันหัน ครับครับนะครับอุโบสถก็วัดอ่าแล้วก็ทางนี้ก็เป็นทางอุโบสถนะครับ ที่เราคิดว่าเรากะจะไปทำงานกันนะครับ ผมก็จริงๆวันนี้ก็มีความก็มีธีรวีมีผมธีรวีมีสิรินะครับ แล้วก็มีจ่ามีสพลมีธนศักย์มี สำราญนะครับ ผมทุกคนก็ตั้งจิตอย่างมุ่งมั่นเพื่อที่จะมาช่วยทำความสะอาดอุโบสถของวัดนะครับ เราเชื่อว่าการที่เราทำความดีกับสังคมเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดี ผมก็รู้สึกเสมอนะครับว่าเออคือแบบความรู้สึกมันดีดีอะครับ <laughs> ครับแล้วผมก็เชื่อว่า วัดนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่กับคู่กับคู่คู่บ้านคู่เมืองกับ วัฒนธรรมของคนไทยมาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็อยากช่วยส่งเสริมความรักใคร่สามัคคีปรองดองกันระหว่างบุคคลแต่ละบุคคลในชาตินะครับ ผมงั้นก็ฝากดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว
โอเคครับทุกคนครับวันนี้เราก็ทำความสะอาดห้องน้ำวัดภาษีเสร็จแล้วนะครับ ครับดูสมาชิกของเราแต่ละคนครับผมหน้าดูเหน็ดเหนื่อย เหมือนกับแบบเพิ่งผ่านสงครามครั้งที่สองมาเนี่ยครับเหมือนคล้ายๆโดนนาซียิงมาเยอะอะไรประมาณนี้ครับ ครับผมนะครับก็วันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาตลอดโอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะแกล้งแคปแป๊บนึง เราจะแกล้งแคปครับผมแคปกำลังจะหายไปจากซีนนะครับเร็วๆนี้สามสองปังแคปเป็นไงข้างใน อากาศดีไหม โอเคครับผมนี่ก็เล่นเล่นเอาเอากันนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก อ้าว แทบหายแทบหาย มาชันอีกทีแล้วสาม สองหนึ่งปัง